กระบี่ไร้เทียมทานเที่ยวดำน้ำให้สุขใจ ตะลุยเกาะสุดฮอตสุด unseen เที่ยวกระบี่มาทั้งทีต้องไปให้คุ้ม พอเข้าหน้าหนาวที่ไร หัวใจมันก็กระสับกระส่ายเอาไม่ใช่ค่ะไม่ใช่หัวใจเนี่ยนะคะมันก็บอกว่าจะออกไปเที่ยวทะเลทุกทีเลยค่ะรำระบำชาวเกาะอะไพเราะสนอจับจะเอาพร้อมแล้วหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราจะพาคุณไปเปิดมุมมองใหม่ๆเอาเริ่มนับค่ะสาม สอง หนึ่งไปดูกันเลยจ้า มาถึงกระบี่แล้วท้องก็กิ่วหิวแล้วจ้ะมาหาอะไรใส่ท้องกันก่อนเลยติ่มซำติ่มใจมาเที่ยวกระบี่ทั้งทีจะพลาดได้ยังไงล่ะคะราชรสติ่มซำร้านติ่มซำชื่อดังคู่กับกระบี่ไร้เทียมทานทั้งคนกระบี่และนักท่องเที่ยวต่างถิ่นก็มักจะมาลิ้มลองความอร่อยกันอยู่เสมอที่นี่เนี่ยยังมีอาหารเช้าอีกหลากหลายเมนูให้เลือกชิมเลยล่ะค่ะจะทานพร้อมเครื่องดื่มร้อนๆก็บอกเลยว่าเป็นการเริ่มต้นเช้าวันที่ดีมากจริงๆ ทุกคนคะทุกคนรู้ไหมคะว่าที่กระบี่เนี่ยถือว่ามีความหลากหลายกว่าจังหวัดอื่นๆเลยล่ะค่ะเพราะว่าแม้จะตั้งอยู่บริเวณริมฝั่งทะเลอันดามันแต่พื้นที่ส่วนใหญ่ของกระบี่เนี่ยกลับเป็นภูเขาค่ะที่นี่เนี่ยนะคะมีหมู่เกาะน้อยใหญ่รวมๆแล้วกว่าหนึ่งร้อยสามสิบเกาะเลยล่ะค่ะมีหาดทรายขาวๆน้ำทะเลใสๆแล้วก็แนวปะการังสวยๆให้ทุกๆคนเนี่ยมาเยี่ยมชมกันด้วยนะคะ พร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเราไปขึ้นเรือกันเลยค่ะที่หาดนพรัตน์ธารา ระหว่างทางเนี่ยนะคะเราก็จะได้พบกับความสวยงามของเกาะมากมายเลยล่ะค่ะอุ๊ยนั่นอะไรคะทุกคนอุ๊ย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 เหมือนไก่เลยค่ะใช่แล้วค่ะนั่นก็คือเกาะไก่นั่นเองมีสัญลักษณ์ก็คือยอดเขาที่เป็นหินแหลมๆโผล่ออกมานะคะมีรูปร่างเหมือนไก่เลยล่ะค่ะก็เลยเรียกเกาะแห่งนี้ว่าเกาะไก่ค่ะ เอกเอกเอก หมู่เกาะพีพีเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีประกอบด้วยสองเกาะใหญ่นั่นก็คือเกาะพีพีดอนและก็เกาะพีพีเลค่ะเกาะพีพีเกาะที่ใหญ่ที่สุดมีทรัพยากรทางธรรมชาติที่สวยงามมากๆเลยล่ะค่ะโดยที่นี่เนี่ยมีหาดทรายที่ขาวละเอียดน้ำใสมีโลกใต้ทะเลที่ชวนหลงไหล เกาะพีพีเลเนี่ยนะคะอยู่ห่างจากเกาะพีพีดอนประมาณ สองจุดสอง กิโลเมตรค่ะเป็นอีกที่ที่ไม่ควรพลาดเลยนะคะเรายังสามารถเดินทางจากเกาะพีพีดอนไปยังเกาะพีพีเลโดยการนั่งเรือมาได้เลยล่ะค่ะอ่าวมาหยาเนี่ยนะคะเกิดขึ้นจากการสร้างสรรค์ของธรรมชาติล้วนๆเลยล่ะค่ะโดยแหว่งเป็นเวิ้งอ่าวขนาดเล็กรูปพระจันทร์เสี้ยวนะคะที่โอบล้อมไปด้วยเขาหินปูนอ่าวมาหยาเนี่ยนะคะนับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นไฮไลท์อีกหนึ่งจุดของทะเลกระบี่เลยก็ว่าได้ค่ะหาดทรายขาวนวลของที่นี่ถือเป็นที่พูดถึงของนักท่องเที่ยวเลยล่ะค่ะ ก่อนกลับค่ะก็ต้องแวะที่ร้านนี้เลย ร้านของฝากชื่อดังของกระบี่ค่ะ ร้านจี้ออเนี่ยนะคะ จัดตั้งมาแล้วหลายสิบปีค่ะ ตั้งแต่รุ่นแม่มาจนถึงรุ่นลูกเลยก็ว่าได้นะคะ ส่วนของเด็ดเนี่ยเราคัดมาแล้วน้ำพริกกุ้งเสียบที่ห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่าอร่อยเด็ดเต้าโซ่ไส้หวานไข่เค็ม โอ้ยอร่อยมันสุดๆไปเลยละจ้า เต้าโซ่ไส้เค็มไข่เค็มโอ้อร่อยเด็ด มาค่ะหนาวนี้เรามาเก็บกระบี่กลับบ้านกันนะคะ หนาวนี้ใครที่ยังไม่มีที่เที่ยวที่ไหน กระบี่เนี่ยพร้อมที่จะต้อนรับทุกๆคนแล้วล่ะค่ะ ใครอยากได้รูปโปรไฟล์สวยๆ คู่กับน้ำทะเลใสๆ ต้องปักหมุดแล้วล่ะจ้า โมเมนต์ที่ใช่สร้างได้ไม่ต้องรอ อย่าลืมมากันนะคะที่กระบี่ค่ะ